หาแล้ว
ครับสำหรับคลิปวิดีโอภาพที่ท่านเห็นกำลัง พูดคุยของชาวบ้านอยู่ขณะนี้เป็นการรวมตัวของชาวบ้านตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ผมผู้อำนวยการเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนายฉัตรพงษ์ทุมเที่ยง องค์การสืบสวนการทุจริต FIO ของเราได้มีโอกาสเจาะประเด็น ข้อมูลข่าวสารของชาวบ้านตำบลหนองม่วง เกี่ยวกับการทุจริตของผู้นำท้องถิ่นภายในเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ชาวบ้านเหล่านี้ได้รวมตัวกัน นำข้อมูลข่าวสารนะครับ ได้มาพูดคุย ร้องเรียนต่อ องค์การสืบสวนการทุจริต FIO โดยกับผมนายฉัตรพงศ์ผู้อำนวยการ
มันไม่เอา มันก็เก่งนะอีต้อมมันก็เก่งนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่
FIO เขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับได้รับการ ร้องเรียนในเบื้องต้นนะครับ
ภาคไหน
เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านได้รวมตัวกันครับเข้าไปให้ปากคำ
นี่เห็นมึงเป็นผู้ให้ข้อมูลเพราะกูบ่รู้
ที่ว่าการอำเภอบรบือ โดยที่ว่าการอำเภอบรบือนายอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามได้ตั้งคณะกรรมการสอบผู้นำท้องถิ่นเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมา มีชาวบ้านเข้าให้ปากคำในเบื้องต้นจำนวน 15 ราย และจะทำการสุ่มสอบปากคำ อีกเป็นลำดับต่อไป วันนี้ปปช.จังหวัด มหาสารคามชี้มูลเหตุ 15 ข้อกล่าวหา หนังสือปปช.นะครับ มีมา ในส่วนของผู้นำชุมชนนะครับ มีผู้นำชุมชน เข้าร้องเรียนต่อปปช.จังหวัดนะครับ หนังสือที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นหนังสือชี้มูลนะครับ เหตุจากปปช.จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ได้ให้ข้อมูลเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาปปช.ชี้มูลตั้งคณะกรรมการสอบ แต่งตั้งผู้มีอำนาจถอดถอนตามระเบียบวินัยของทางราชการนะครับ แต่เรื่องก็เงียบหายไป ตั้งแต่ปี 2562 เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2562 หนังสือปปช.ไม่มีผลนะครับ ชาวบ้านได้รวมตัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้กับผมเองผู้อำนวยการเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนายฉัตรพงษ์ทุมเที่ยง องค์การสืบสวน FIO ได้เข้าเจาะหาความจริงนะครับ ฟัง ข้อมูลจากประชาชนและสัมภาษณ์การให้ปากคำของประชาชน ชาวตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม อยู่ในขณะนี้นะครับ และอีกหลายๆคนนะครับที่ยัง ไม่ได้เข้ามาร่วมการพูดคุยในครั้งนี้นะครับ นี่ก็คือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนนะครับ ได้เข้ามาพูดคุย ให้ข้อมูลยื่นเอกสารร้องเรียนต่อสื่อกลางนะครับ เพื่อจะได้นำข้อมูลไปตีแผ่เจาะหาความเป็นจริง เป็นลำดับต่อไปนะครับ วันนี้ 15 ข้อกล่าวหาที่ยกประเด็นขึ้นมาประเด็นแรกนะครับ ที่ชาวบ้านเขาร้อง เรียนอยู่ในขณะนี้ก็คือร้านค้าชุมชนเกี่ยวกับงบประมาณที่ได้มาจำนวน 250,000 แต่งบนั้นได้สูญหายไป ไม่มีวี่แววว่า จะเป็นไปได้ และร้านค้าก็ได้ทำการปิดตัวลง ไม่มีสินค้าแม้แต่นิดเดียวนะครับ ชาวบ้าน ก็ได้ให้ข้อมูล ชี้แจง ว่าเรื่องที่ผ่านมาผู้นำท้องถิ่นได้นำงบประมาณนี้ไปบริหารในส่วนไหน ซึ่งไม่มีคำตอบให้ชาวบ้านเป็นที่ประจักษ์รับรู้ วันนี้นะครับ FIO ของเราจะตีแผ่ส่งข้อมูลไปยังส่วนกลางให้ฝ่ายสืบสวนและฝ่ายกฎหมายได้รับรู้ เพื่อจะได้ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านตลอดทั้งท่านประธานก้องภพนะครับ ได้รับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่ชาวบ้านเดือดร้อน ซึ่งเป็นรากหญ้าฐานรากที่เราต้องป้องกันไว้ ไม่ให้เขาเหยียบย่ำลงไปมากกว่านี้ ทวงคืนความยุติธรรมให้กับชาวบ้านพี่น้องตาดำๆที่มานั่งพูดคุยอยู่ในขณะนี้นะครับ
เขาไปคนนั้นคนนั้น